สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Eluforex ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในหัวข้อของคำศัพท์พื้นฐานในตลาด Forex นะครับ โดยคำศัพท์ในวันนี้จะเสนอคำว่าบัญชีจริง บัญชีจริงคืออะไรครับ บัญชีจริงเนี่ยหรือว่าที่เรียกว่า Real Account เนี่ยเป็นบัญชีการเทรดแบบปกตินะครับ ก็คือมีการฝากเงินเข้าไป มีการซื้อขายผ่านบัญชีประเภทนี้นะครับ โดยบัญชีประเภทนี้จำเป็นจะต้องเปิดผ่านทางโบรกเกอร์นะครับ โดยจะมีหลักฐานในการเปิดเนี่ยอ่ะอย่างเช่นพวกการส่งเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อยืนยันว่าเราเป็นใคร หรือรวมถึงการส่งอ่าพวกทะเบียนบ้านนะครับ หรือว่า statement ของเราเพื่อยืนยันที่อยู่นะครับ ว่าเรามีที่พำนักพักพิงอยู่ที่ไหนนะครับอ่ะดังนั้นบัญชีจริงเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนมากกว่าบัญชี demo หรือว่าบัญชีทดลองอยู่พอสมควรนะครับ การที่จะเปิดขึ้นมาได้ แล้วก็บัญชีจริงเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกันก็คือ หลังจากที่เราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะทำการเทรดไม่ได้นะครับ จนกว่าจนกว่านะครับ เราจะต้องฝากเงินเข้าไปนะครับ หรือว่าการเพิ่มเครดิตเข้าไป โดยที่เราเอานำนำเงินจริงของเราเนี่ยฝากเข้าไปที่ Broker นะครับ จากนั้นเครดิตก็จะไปปรากฏที่บัญชีจริงของเรา เราก็สามารถนำเครดิตตรงเนี้ยไปทำการซื้อขายได้นะครับ อ่ะโอเค อ่า บัญชีจริงเนี่ยก็คือหากเราทำการล็อกอินด้วยอ่า username password ใช่ไหมครับ เข้ามาอ่าผ่านพวกแพลตฟอร์ม อย่างเช่นตัว MetaTrader เนี่ยอ่าถ้าเกิดผ่านทางโทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า Android นะครับ หรือว่า iOS นะครับอ่ามันจะมีแถบคาดนะครับ ว่าเป็นบัญชีประเภทไหน หากมีแถบคาดสีเหลืองอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นบัญชีจริงนะครับอ่าเป็นบัญชีจริง แต่ถ้าเป็นบัญชี demo เนี่ยมันจะเป็นแถบคาดสีเขียวนะครับ ประมาณประมาณไหน ประมาณนี้ สักครู่ครับเนี่ยฮะก็คือข้างบนเนี่ยเป็นแถบคาดสีเหลืองนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นแถบคาดสีเขียว ก็คือหมายถึงบัญชีทดลองนะครับ อันนี้เป็นการบ่งบอกว่าเป็นบัญชีประเภทไหนนะครับอ่ะก็สำหรับบัญชีจริงเนี่ยก็คงจะไม่มีอ่าคำนิยามหรือว่าเอ่อการเขียนอธิบายอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือเป็นบัญชีเทรดของเราปกตินี่แหละ เป็นบัญชีที่เราต้องฝากเงินเข้าไปจริงๆ เป็นบัญชีที่เราต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนการเปิดบัญชีนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ แนะนำหรือติชมนะครับ ก็สามารถที่จะอ่ะแอดมาทาง Line Official นะครับ แอท eluforex นะครับ อ่าสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ